ข้อ 6 บทอ่านเช่นเดียวกันแต่จะถามว่าไม่ใช่จิตวิญญาณไม่ใช่โจทย์ที่บอกว่าอนุมานไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีไม่สอดคล้องไม่สัมพันธ์ไม่ปรากฏมันจะมาอยู่เซตหนึ่งใหญ่ๆเลยเนาะอ่ะแล้วก็ถามซ้ำๆอย่างนี้แหละ ข้อนี้ <coughs> ครูจะแนะนำว่าขีดโยงแล้วก็ตัด อยากให้ทำอย่างนี้ให้เป็นเพราะว่าอะไรเราจะได้มั่นใจว่าเฮ้ย เรามีประโยคนี้ยืนยันความคิดเราเนาะอ่ะ4ข้อแสดงว่าช้อย4ข้อนี้จะต้องมีปรากฏอยู่ในข้อความใช่ไหมอ่ะเรามาดูประโยคนี้ เขาบอกว่าจิตวิญญาณที่ทำให้จีนสร้างชาติได้น่าจะได้แก่ การเข้าใจและรักษารากเหง้าทางวัฒนธรรมการใช้ศิลปะวัฒนธรรมเป็นดัชนีชี้วัดความเจริญ ประโยคการใช้ศิลปะวัฒนธรรมเป็นดัชนีเนาะเป็นดัชนี indicate เนาะชี้วัดความเจริญยิงไปที่ข้อ5ขีดโยงไปที่ข้อ5ตัด choice ข้อ5ออกเนาะ เขาพูดแล้วเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเนาะการใช้ทุนวัฒนธรรมมาพัฒนาประเทศทุกด้าน ขีดประโยคนี้ไหม ใช้ทุนวัฒนธรรมมีป่ะ อ่ะเอาไม่มีอ่ะไม่เป็นไรข้อเอ้ยมีดิข้อ1อ่ะใช้ทุนวัฒนธรรมยิงไปที่ข้อ1เขาบอกว่าเอามาพัฒนาประเทศใช่ไหมพร้อมกันนั้นนำมาสร้างอุดมการณ์ของชาติด้วยแสดงว่าเอาทุนวัฒนธรรมเนี่ยนอกจากจะมาพัฒนาประเทศขายของเนาะท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังเอามาสร้าง อุดมการณ์แห่งชาติด้วยทุนวัฒนธรรมคืออะไรเช่นเรื่องเล่าศิลปะ อะไรศิลปะการละครทุกอย่างที่มันมีสินค้าอะไรต่างๆที่มันมีอยู่ในชุมชนอยู่ในมณฑลเนาะจีนไม่พลาดเลยจีนเอามาสร้างใหม่ทั้งหมดเอามา rebrand เอามา reproduce นะทั้งหมดเลยเพื่อขายของใหม่เนาะขายใหม่เนาะแล้วก็สำเร็จมากๆเนาะอ่ะตัด choice ข้อ1ออกตัด1ตัด5ออก ประโยชน์ต่อไปการพัฒนาการสร้างวินัยให้แก่คนในชาติอย่างจริงจัง ตัด4ออกเนาะจีนใหม่เนาะจีนยุคของสีจิ้นผิงเนี่ยเนาะก็จะอะไรสร้างนะเขามุ่งสร้างวินัยถ้าใครได้ไปจีนเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะมีมอตโต้ค่านิยม12ประการ อยู่แม่งทุกหนทุกแห่งนะจะเดินไปไหนก็เห็นนะ12คำเนี่ยเนาะในร้านหนังสือก็จะมีตัววิ่งนะไอ้ค่านิยม12ประการเนาะไม่เหมือนเราเนาะต้องเข้าโรงเรียนแล้วถึงจะเห็นค่านิยม10ประการของเราเนี่ยแปะแล้วอ่านยากยากอ่านยาวมากของจีนเนี่ยเป็นคำเป็นคำเป็นคำ เห็นปุ๊บโหสำนึกสำเนียกกันน่าดูนะอ่ะเพราะฉะนั้นตัด4เหลือ2ข้อนะจ๊ะ การกล้าที่จะตั้งคำถามเชิงวิพากษ์ว่าระบอบกษัตริย์และแนวคิดขงจื้อในอดีตเป็นอุปสรรคทำให้จีนล้าหลังตัด2ออกเนาะสมัยสุสีไทเฮาใช่ไหมเนาะเขากล้าที่จะล้มระบอบกษัตริย์เนาะเพราะว่ากษัตริย์ในยุคราชวงศ์ชิงมันไม่ไหวแล้วเนาะมีกบฏอะไรมากมายแล้วก็โหราชสำนักก็ฟุ่มเฟือยกันน่าดูอันนี้พูดเฉพาะจีนนะจ๊ะอ่ะก็ตัดข้อ2เอาละเหลือข้อเดียวไม่ได้พูดว่าในนี้ไม่ได้พูดว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณที่สืบทอดมาหลายพันปีเขาไม่ได้พูดอันนี้อันนี้ไม่ใช่จิตวิญญาณของการสร้างชาติจีนเขาไม่ได้สนใจของการ conserve ของเก่าแต่เขาเอาของเก่ามาสร้างใหม่ โอเคนี่คือข้อ 6